งานไฟฟ้าห้องทราเป็นโรงงานขนาดใหญ่ซึ่งอ,นอานาตัมบทีาพากเศรษฐกิจแล้วก็คือว่ามีประสิทธิผลเอ่อเดิมเอ่อปีหนึ่งจะส่อะงออกไฟฟ้านี่ก็สำหรับกระนำติดตั้งส่งไปไทยนี่ก็พันสี่ร้อยเมกะวัตต์แไฟจะส่งมาไปโลกบางนี่สถานีโลกบางนี่ร้อยเมกะวัตต์ คาถากล่วงนี่นะที่รัฐบาลตรงใดนี่ปีหนึ่งอ,อ,สสองล้านดอลลาร์าา8ล้านดอลลาร์แล้วก็ออนอกจากนั้นค่ายที่เท่าลอยนี่นะซึ่งประมาณ1 2 5 4ล้านดอลลาร์ต่อปีแล้วก็เงินพัฒนาท้องถิ่นประมาณ2ล้านแปด แสนล้านต่อปีออข้าพเจ้าคิดว่าอันนี้เป็นประสิทธิผลทางด้านการรายครับจากโรงงานนอกจากนั้นจะมีประสิทธิผลทางด้านการสาร้างดไดเอทงานทำให้ประชาชนภายในท้องถิ่นไหลขึ้นจะมีประชาชนภายในท้องถิ่นจะมีอาชีพมีไดเอทงานทำมีรายได้ แต่ปร,ๆๆระเทศไทยพ้าเจ้ามีโอกาสพัฒนาหลานซองของพระเจ้าหลายผู้อันนี้ข้าพเจ้าำมีประสิทธิภาพทางด้านประสิทธิผลของโรงงานนี้ให้แก่ภาครัฐบาลของเราแล้วตอนนี้อยากให้นักลงทุนไทยเข้ามาลงทุนด้านไหนในสปปลาวบ้างครับข้าพเจ้าคิดว่าไฟฟ้าเป็นกำลังแห่งอนหนึ่งที่สำคัญเิอขยายเศรษฐกิจอื่นๆเข้ามา คามใะเ็ดโรงแรมเป็นการพักท่าบอกมีไฟฟ้าไปเฮ็ดอะไรท่าชาวเทศเกษตร,ท,รท,ที่ทำสมัยโรงงานปูนแงองก์มีไฟฟ้าเกษตอะไรหรือว่าเทศอุตสาหกรรมหนักเป็นการธนาโรงงานรถยนต์บอกหรือว่าล้อมโลหะบอมีไฟฟ้ากับอะไรนั้นทาจะามีไฟฟ้าที่ที่เพียงพอ เป็นปัจจัยที่สำคัญเพื่อท์ขห้ายอุตสาหกรรมยื่นตามมาได้หลาย,ลายอย่างนั้วันข้าพเจ้ามีความเชื่อมั่นมาาในเมืม่อมีไฟฟ้าเป็นงพอแล้วจะให้ทยพัฒนาเอกชนนี่นะมีความสนใจมาลงทุนด้านกษิกรรมด้านอุตสาหกรรมและการบริการนี่คงจะมีได้ขึ้น